เช้าเช้าออกมาไหม ไปไปไป โอ๊ย สิตายยังง่วงอะเด้อ มันนนฉะนั้นอ้าพายุข่าวพี่น้องเอ้ยมึงแน่น่ะมาแบบกระทันหันเลย
อื ม ไม่คือมาแบบนี้เนาะ
แดดตึงเปี้ยง
อืมอืมยังหนังแตกเลย
ตูตูดิ แม่เปียว
แม่แม่น ไปชุมาแล้ววะเนาะอ้าวห่วงรถอ้าว ยังห่วงห่วงอยู่เลยมึงเนี่ย ห่วงคนกับห่วงห่วงม่วงแล้วมึงเนี่ย
ป้าสาว
อืมเป็นยังแบบนี้นะ อยู่กับมั่วหัวครัวมา นึกว่าเห็นอยู่กับเจ้ามันขี่รถไปแล้วกลับมาลงลงไปนะผมอ่ะ
ว่ามันลมเนี่ยจะมันเห็นอ้าวไงปลาลงไหมพายุเข้า
ว้า วเป็นแบบนี้
เตือนกัน เก็บมะม่วงมะม่วงสุกเด้อ อืม
เอ็มว่าก็เพ่งอยู่หนังว่ามัน
ไปไปเก็บมะม่วง
ว้าวตุ้ยหูของเพ่งตุ้ยเอาตุ้ยเอา ไม่ห่วงแก้มห่วงอยู่นี่กะ
พายุเข้ามันจะย่านทางที่ห่วงมะม่วงบ่
เออ เดี๋ยวมันเช้าลมก่อน
เออมาแบบว่าแบบ
ยังอ่ะ ไปว่าอยู่ไทยอยู่เขาเด้อ เออ ป้า
มันมาตอนนี้เนาะมาลม บนละบนละ
มันพาเพื่อนสิได้นี่น่ะแม่งกับลมบ่ได้มันปิวเข้ามามันไทย ปิ่นลมปิวเอาเบิ่งตรงนี้
อู้
คนโอ้ถูโอ้ไปรุ่น อืม
ย่านมาอยู่ ลมอูอู
ถ้าอาบน้ำอยู่ว่าบ่หันละโอ้
เอาน้ำให้ลูกชายจับหิวเลยวะ
เจ้าที่อยู่เข้าไปท้องมันมันมาแบบกระทันหันเนาะ กว่าอ้วมาหะนะ
จับอูเลย
ได้ยินแต่คนห้องนะว่าห้องยังห้องยังหะนะ
แต่ว่าผ้าไว้หลังเนาะ
ถ้าเวลามันก็ไม่ได้มืดเลย
อืม
ใส่อยู่เขา หางม่วงมันกับกองเงินเพ่งอยู่
ลงพี่ลูกลงพี่ค่ะ
รุ่นเราไม่ได้ยังไงรุ่น
อ๋อปลาลงไงมึงเนี่ยแห้งอยู่ได้ลมนะเพราะว่ามาบ้างเพื่อนบางได้คือได้ อกอกมาเลย แม่น มีสาวมีแบบนี้นะ แบบเฮาลมแบบว่ามาแบบแบบนี้นะ ท้องฟ้ามันก็มืดตื้อๆอยู่ มืดกับเมฆมันหลายเด้ มีล่ะ ไปไหนอันน้ำหนักน้อยๆนี่ปิวเติบได้นี่ ในมะม่วงนะต้น ลมหมูต้นมะม่วงร่น ทักทายสบายดีหรือป้าลุงเด้อพบพ่อกันอีกแล้วแล้วพายุข่าวแบบว่า ที่แบบว่ามีที่แม่ไว้พายุสิเข้า เช้าเช้าออกมาไหม ไปไปไป โอ๊ย ติดตายยังง่วงอะเด้อ
ทำไมพาลูกเป็นอย่างนั้นเลยแรกอะ
เออเนาะลูกน่ะเนาะ เฮ้ยแม่อยู่น่ะไปได้ได้มึงแน่
บ่เคยเห็นก็เห็นวันนี้แล้วอยู่กับลมมาเป็นหัวเป็นหัวมา
อืม
ก็เห็นแต่น้ำโทรศัพท์
เนย มันเป็นไม่ดีเนาะ
เออมาดีบ่ะ จังไงฝนตกบ่เก็บตกได้จังไง
อืม มาได้แท้ล่ะ ไร
คนนั้นคนเก็บหมม่วงกระดมแห้งๆนะ เออ
ลมเพลงคือมาญาติเพราะว่ามันแบบว่าผ้าบ่ได้ดอง ผ้าบ่ได้เหลื่อมดิพอไรอยู่
เออเราไม่ได้ตัวนี้นะ
ฮะ รถไฟ มีสองคันได้ พายุเข้าเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เก็บของแล้วอ่านแล้ว
ค่ะแบบบ่ทันกันหันแบบว่าแบบอู่มาเลยบาดเดียวเลย ลูกก็จับหิวมาเลยว่าลูกก็ว่าอาบน้ำอยู่วะ
แม่มากแม่ผันลูกอุ้มมา อยากลงข้างล่างลูกกับเบิ้งแน่
น้องยังได้ลูกบ่ลงก็ย่าดอกลมมึงแน่
แน่ลงทางแน่แน่
เจ้าบ่ย่านบ่
อยากเบิ้งเลยเบิ้งแน่
อย่าเบิ่งลมนะลูก
อืม
น้ำอู่ข้างนอก
ลงอ้าวเนี่ยต้องมัวห้ากระโดนแจ๊กลูกแน่
นนอยู่บ่จักติ
โดนดีน่ะกองเลยนะมา
แม่นบ่
อืม
เออ
มันใหญ่ไม่เห็นไรได้กินเลยบัด ม่วงม่วงเป็นม่วงนั่นบ่
ม่วงยังแซ่อิ่มบ่
อืม
เนี่ยน่ะอู้อู้อยู่มึงเนี่ยเสียงมันน่ะ อืม ป้ายังบ่เช้าเลยเนาะ อู้อู้ว่าอะไรหั่น อยู่ในเฮือนสิได้นี่นะ ถ้าอยู่ข้างนอกเดี๋ยวปิวแน่ๆเลย ลมได้ดุ
ปากก็แย่ดี
<laughs> เฮ้อ มาเปิดกับย่าชามจะเปิดนะหวยดันอยากเบิ่งน้ำนี่ นอนลูก
เอ้าลงเข่าอ่ะ
พรอย่างห่อนอ้าวเดยวแลดแจนเดี๋ยวมื้อนี้นะ พูดว่า
ไว้ไว้ เพื่อนกับแม่เป็นซ่านะ
อืมเสียงอีอีเลยเสียงอันนี้ได้ ลมมาฝนผ้ามาดังจักหน่อยเนาะ ว้ายลงเงินต้องแตกแล้วล่ะแตกได้ สวัสดีป้าลูกกันลูกเอ้ย สบายดีสิ <laughs> ปบลม นี่มะม่วงกระต้นอยู่น่ะ <laughs> หล่นหมดเลย หล่นหมดเลยเดี๋ยวฉันจะกินไว้แก่ครับ แม่น แก่แบบเพิ่มๆนะ แต่หากว่ามันบ่แห้งคือแบบมีฝนเขามีฝนมีลมแล้วยังมันเป็นแต่ญาตินะเนาะเนาะ ดี นี่มีแต่ลมไปสิแหละ ลมแล้วก็ฟ้ามาแล้ว <laughs> แต่จะภาพแต่ละคน กำลังแบบว่าอาบน้ำอาบน้ำให้ลูกอยู่แหละ
ตั้งตัวเนาะอยู่กับมาเป็นงูนเป็นงูนมากเลย
ญาตินะจืย
อันเป็นงูนเอ็ดขาวขนวกคือว่ามาเป็นบัว
ที่ดินได้ เห็นได้อยู่ตื่นเต้นอยู่บ่ลูก ฮะ ยังกันน่ะ
คือคนต้องแค่เอ็ด คนที่ต้องแค่แล้วเราได้ยินคนห้องแค่ห้องยัง เดี๋ยวเบิ่งขนวขนวขนวมาเป็นบัวเนาะ เอาเนี่ย เลยเอาว่า
เอวอยากนอนบ่บัดนี้น่ะ ฮะ
นอนบ่ นอนบ่ ไปนอนไป ไม่คิดดีไม่คิดดี
ใต้ไฟยังดุ ลมแห้ง มะม่วงหล่นมะม่วงมัน งัวก็ไปหากินมะม่วงได้งัวกะ ไปย่างไป ไปบ่ เก็บบ่ม่วงน่ะไปบ่ เออ เช้าแล้วได้อยู่เอ้ย กดเทือนบ่น่ะ ไอ้ กดเทือนบ่ลูก
เพื่อน
ไม่ไม่ไม่ตอบ ไม่ไม่ตอบถุงยุงถุงยางมีเบิด
อายุเขา
อยู่เขาแบบท่านหัน
เขาเรียกโมนี่
ไหนอันนี้เก็บนี่ เอ้ย เก็บมะม่วงกัน โอ้ยเปียกว่ะ มาบ่ลูก มาบ่ จะเอนี่ได้กินมะม่วงย้อนฮักอะพายุมา ออกได้เหรอ เอาไปที่ปอกม่วงกินเด้อ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันถ้าจะแย่งกันวางวันนี้เด็กได้กินน้ำกันนี่ดอกลูกเด้อ พายุมาแบบกระทันหัน กินมะม่วงกันเด้นี่นะอันนี้เอ๊ะ เออ กินน้ำกันกินน้ำกัน อย่าแย่งกันนะ โอ้บ่หายบ่หายเฮ้ย ยางลงวางลงลูกหล่ะวางลง วางลง แม่สิปาดใช่นี่เด้อเด้อ วางลงล่ะวางนี่วางลงนี่ เออ เนอะ ม่วงมะม่วงเห็นมะม่วง มะม่วงสิ นี่นะมันต่ำเลย แต่บ้างลงหละบ้างลงนี่นี่เอ้ย ไอชิปัดลงนี่เด้อมา เด้อเด้อกินน้ำกันเด้อเด้อ แตง ยกแรก
แรกตีกันเลย
นี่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  นี่ม่วงม่วงเนี่ย อืม
แม่
นี่ได้ เออ แซ่บบ่ลูก เป็นนี่ได้ กินได้อยู่บ่ เป็นนี่ได้ลูก เปรี้ยวบ่ วางลง วางลงก่อน อย่าเทได้ไหมอย่าเทฉันนี่ได้ ได้บ่อยู่ เศร้าได้สาวเอ้ยหยุดได้ได้ แม่น เป็นนี่ลูกมันเป็นนี่ไหน ว้ายนี่อืม
ยัง บ่ดื้อเด้อบ่ดื้อเด้อ ดื้อเด้อ
บ่ได้ดื้อ ไอ้สิโยมหัวกันซื่อ เห็นบ่ลูก เอา แค่นี้บ่ ไม่โทรมาได้หั่นน่ะ ฉันนั่นก็มีได้สาวไอ้น่ะท่านแกยังเป็นนี่ก็มีเลยเป็นเบี้ยก็มีอยู่เลยน่ะ
พูดมาบาง
ไป ต้องการบ่
โทรศัพท์
นางลงนางลงนางสิ
หนึ่ง
โอ้ยา
สอง โอ้เรือสารหกหมดเลยอ่ะ
พอผ่าผ้าอันอย่างนั้นร่มมันนี่อยู่ดิตื่นเต้นละ เอาไปย่านอย่างเลย
อยากลงดิ
ว้าวจังสิสิลงแล้วเนาะ ยังลูกเอามายังเกิดว่ามากกะยา ฮะ หืม เกิดให้ป้าบ่ลูกบ่ โดย มีหนุ่มขี้ฝุ่นขี้เหอะแล้วติเฮ้ย เจ๊มันกระดิ่งบ่ เป็นหมาตัวนี้หมาแบบย่านเลยหมาตัวนี้นะ ผ้าห้องผ้าหลังไม่ได้เลยอันนี้นะแล่นหัวซุกหัวซุยหาหมองสด ถ้าเราไปหกได้ลูกละหันรบนะนะเอ้ยยา ไอ้ยูขี้มูกนะ ยูริบ่ ยูริเฮ็ดหยัง เลย ป้าเก็บแล้วมันบ่นี่มันบ่แซ่บ มันกินบ่ได้ ได้แต่มันสุก จะกินบ่ใช่เอา นางนก นางกินนี่ล่ะ <laughs> กินแม่ โอ้โหเอ้ยมากิน อ่ะนางกินอยู่นางกินได้ นางกินได้ลูกละโอ้ยเน่เอ้ยมากินน้ำน่องเน่เน่เอ้ยกินมะม่วงนะลูกส้มแซวเด้อ จากส้มแซวบ่ลูกละ เฮ้อ ไปซุ่มแซวเด้อ แซ่บปะจิ้มนะลูกจิ้มนะ จิ้มนะ <laughs> อืมจมอยู่ เอออืม อืมจม เออ โอ้ นั่งคือยังที่ร่มเนี่ยเนาะ อืม อืมอืมอืม ยะ ยาลูกยาเขาจะเอาขับอะ นิดได้อย่างเดียวลูก อืม โอ้ยอย่าอบนะลูกหล่ะเอ้ย ไปเลยไปแล้ว ดิ่งสิดิ่งเจือที่ถ้าลูกให้สิไปอมสิ่งสั้นนอนหมอนเนาะ แม่ ม่วงม่วงม่วง แม่ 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 ม่วง แม่ แม่ ไปใช้มาให้มานะ ให้มันยังมา กระดิ่งนะ เน่แม่บอกอย่าเอาเข้าปากลูก เรื่องมาจิ้วกับแม่เลยเนาะ เก็บไว้เนาะ อืมเก็บไว้ นี่เฮือนตัวน่ะใบไม้เต็มอยู่ เน่ แม่ชีฟาดใช่ไหม บอกมาฟังเด้อเฮ้ยลูกละ ไม่ใช่เอาขับปากดินได้อย่างเดียว ยินตายเขาหล่อได้ห่านะ ดินเป็นเทิงนะพุ่นอ่ะ แม่เองเช็ดว่ามันเปื้อนนะแม่ แม่มีเช็ดแต่ว่ามันเปื้อนนั่น น่าไม่เอ้ยตามเลย แม่แม่มีเช็ดนะบ่
เนี่ย
อืมเช็ดแล้ว
แล้ว แล้ว
อืม มาไปก็ยามาเข่าก็ยา นุ่นนุ่นๆช่างมาเข่าก็ยา ไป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 
เออ นี่ไม่ใช่นี่ก็นี่นะ
ซักผ้าก็ไม่ซักได้บ่ เล่นตะลีตะลานไป
เอาดิ เอาอย่างมาล่าง เออ หากระดิ่งเกลือขากระดิ่งไม่ดูไป
เนี่ยอยากนอนแหละ
เขาก็สินอนกว่า
ไปกับแม่
มีกับเก๋ใหญ่บ่เฮ้ยเนาะ
กับเก๋ใหญ่อีกแล้ว
น่ะ
เนาะมีแต่กับเก๋ใหญ่เนาะ
ไปไป ไปแม่เอานี่ใส่ได้แม่
เนี่ยพับผ่ากันนี่ฮะกะ
ป่าป่าผ่า
พับผ่าเมื่อป่าเมื่อป่าบ่นี่อาจจะเมื่อได้บัดนี่ บ่เชิญนะ
ตืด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  ไปคนถุงเด้นี่นี่อ่าอ่า
หายกันเลย
เอาเลยจ้ะ เอาอะไร ดีบอก
อืม
ยังก็บ่อยากอันยังให้ก็บ่อยากโอ้ ตาเลยไหม เอาหอยแกะมาจ้ะ มาแต่แกะเอง แม่อยากกินค่ะ ยุงกับเจ้ากระชัง
เนี่ยเมื่อกินอยู่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมีอยู่กองนึง นี่ให้ได้กินดิ ปั่นกันแล้วเนี่ยปั่นคนละกองเนี่ยให้กินค่ะ
ยุงว่ะ
ไม่มาแล้ว
จิกินมายังนี่ก็เบิ้ง อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวนี่ยุงเลยนี่ยุงครบมือกันนะลูก
เอ้ยอยากแล้วเลย
มือครบมือกันนะยุงครบมือกันนะเออ
อ้ำอ้ำเอ้ย
ทั้งหลังน้องมาไล่ให้น้องเลยนะยุง
น้องโน่โน่น้องว่ะ เนย โอ้น้องไงอ้ำน้องเด้อ น้องเอ้ย
ไอ้ให้กินแล้วมั้ยเด้อ
เอ้ยอ้ำเลยเด้อลูกด่าเด้อ เด้อลูกด่าเด้อ แกะได้นะบ่ เออ เนี่ยยึดได้นะเว้ย ยู เนี่ยยึดได้ ของน้องไอ้ลูกเลย ฮะ เดี๋ยวได้หัวน้องกินน้ำเลย เจอของคนมากได้เลย จับ จับ นี่ นี่ จับนี่กินนะนะ เออนี่นะลูกบอกเออ
ได้
อยากนอนนะลูก เนี่ยอยากนอนบ่ <laughs> อยากนอนนะบ่ เออ หืม นี่ให้น้องกินน้ำเลยลูก มาให้น้องกินน้ำเลยมา
ไม่เราไปปูฉาดเอาอย่างนั้นจ้ะ
ไม่พูดอะพูดเลยว่านี่นะลานนั่งกินดินนะคะคำว่านั่งดินน้ำนี่แล้ว เฮ้ย ได้แซ่บบ่ลูกบ่ ไปเช้าค่ะ
กินแล้ว เดี๋ยวชิยอมปะ โอ้ยจะมันยังอันนี้
หืมยุงกัดบ่ลูกบ่
มัน
กัดนะฮะยุงกัด
ไป คือบ่คือคือบ่ฮู้นั่นหือ
ถ้าปลาอยู่เลยมั้งปู ไปลงไป เอ๊ะเสร็จเลยแม่นี่เสร็จลาปลาลงไปก่อนแน่พบกันกินหมากินนี่สบายดีเด้อ มันเป็นค่ากินอยู่นี่นะ สบายดีนะลูก ต้องหมดสบายดีลงสบายดีป่ะลูกเนี่ย โอ้สบายดี บ๊ายบาย